สภาพร้านอาหารแจ่วชาบู แจ้งวัฒนะแปดปีแล้ว ปีนี้ปีที่แปด ไม่ได้ไปต่อ <laughs> ลูกค้าบ่มีแจบ แต่ก่อนลูกค้าต่อคิว ต่อคิวเรียนคิวเข้ากิน มาปีที่แปด แจบเลย ร้านอาหารแปดปีแจ้งวัฒนะไม่ได้ไปต่อแต่ นายกลุงต่อยังไม่รุ่น ยี่สิบสามสิงหาสองพันห้าร้อยหกสิบห้ายังไม่รุ่นไปต่อ รอศาลรัฐธรรมนูญ แต่ร้านอาหารที่เราทำงานนี่ แปดปีไม่ได้ไปต่อ พิจารณากลับบ้านอย่างเดียวละ นี่เป็นวันเสาร์นะครับ สภาพ วันเสาร์ ไม่รู้ลูกค้าไปไหน วันเสาร์ไม่มีลูกค้า เสาร์อาทิตย์ก็ไม่มีลูกค้าแต่ก่อนเนี่ย วันเสาร์ เต็มเลยลูกค้าแต่นี่ ไม่รู้เป็นนำอะไรเป็นนำก่อสร้างทาง รถไฟฟ้าใช่ไหม นะ บาริเออร์เต็มทางอะ เมื่อไรจะทำเสร็จวะ นี่ ว่า แปดปีไม่ได้ไปต่อกลับบ้านกลับบ้าน แปดปีเลยนะครับ เปิดแจ่วชาบูเนี่ย แต่ก่อนยี่สิบสี่ยี่สิบห้าโต๊ะทีนี้เหลือแค่สิบโต๊ะยังไม่มีลูกค้าเลยเนี่ย ไม่รู้เป็นไร ครับน่ะลูกค้ากำลังมาแล้ว โต๊ะเดียวค่าประจำ มาอ้าวอ้าวพอสำเร็จแล้วครับ